บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้พระบรมศาสดา ได้ทรงสอน วิธีปฏิบัติ ทำสมาธิ ซึ่ง ประการแรก ได้แสดงอธิบายไปแล้ว คือโดยปกติ เมื่อยังไม่ปฏิบัติ จิตย่อมมีอารมณ์มาก เพราะกำหนด หรือทำไว้ในใจ อาศัยนิมิต คือเครื่องกำหนดหมายของจิต ในอารมณ์นั้นในอารมณ์นี้ อันเป็นที่ตั้ง ของฉันทราคะ ความยินดีติดใจ ด้วยอำนาจความพอใจบ้าง อันเป็นที่ตั้งของโทสะความโกรธแค้นขัดเคืองบ้าง อันเป็นที่ตั้งของโมหะความหลงบ้าง จิตใจ จึงมีอกุศลวิตก ความตรึกนึกคิดอันเป็นอกุศลต่างๆอาศัยฉันทะ คือความ พอใจบ้าง อาศัยโทสะบ้าง อาศัยโมหะบ้าง ฉะนั้นประการแรก จึงได้ตรัสสอน ให้ กำหนด ทำไว้ในใจ ซึ่งนิมิต คือเครื่องกำหนดหมายของจิตอย่างอื่น จากนิมิต ที่อาศัยอกุศลนั้น และเมื่อ ได้ปฏิบัติดังนี้แล้ว ถ้า อกุศลวิตก เหล่านั้น ก็ยังไม่สงบ ยังบังเกิดขึ้นต่อไป จึงได้ตรัสสอนวิธีที่สอง ให้ พิจารณา โทษของอกุศลวิตกเหล่านั้น ว่า อกุศลวิตกเหล่านั้น เป็นอกุศล คือไม่ใช่เป็นกิจของคนฉลาด ไม่ใช่เป็นของดี มีโทษ เป็นความเดือดร้อน ทำจิตใจให้เศร้าหมอง กันให้ไม่ได้ สมาธิไม่ได้ปัญญา มีผลเป็นทุกข์ คือทำให้เกิดทุกข์เดือดร้อนต่างๆอย่างนี้อย่างนี้ เมื่อพิจารณาไปดังนี้ อกุศลวิตกทั้งหลาย ก็จะสงบไป เปรียบเหมือนอย่างว่า บุรุษสตรี ซึ่ง ยังอยู่ในเยาว์วัย ยังพอใจ การประดับตกแต่งร่างกาย หากว่า จะมีศพ งู ศพสุนัข หรือศพมนุษย์มาแขวนที่คอ ก็ย่อมจะอึดอัด เอือมระอา ไม่พอใจ จะต้องสลัด ศพเหล่านั้นออกไปเสีย นี้ฉันใด ผู้ปฏิบัติธรรมก็ฉันนั้น เมื่อ ใช้อารมณ์อื่น คือใช้นิมิตอย่างอื่น จากนิมิต ที่เป็นที่ตั้งของอกุศลวิตกทั้งหลาย ดังกล่าวในข้อหนึ่งแล้ว คือว่า นำจิตมาตั้งอยู่ ในกรรมฐาน ข้อใดข้อหนึ่งแล้ว อันอาศัยกุศล จิตก็ยังไม่สงบจากอกุศลวิตกทั้งหลาย จึงให้พิจารณาโทษ ว่าอกุศลวิตกทั้งหลาย ที่ยัง เกิดขึ้นในจิต ยังคล้องจิตอยู่นั้น ก็เป็นสิ่งที่เป็นอกุศล มีโทษ มีทุกข์เป็นวิบาก น่ารังเกียจ น่าเอือมระอา เหมือนอย่างซากศพ ต่างๆ คล้องอยู่ที่คอ ของชายหนุ่มหญิงสาวฉะนั้น ก็จะเกิดความ ไม่ชอบ ไม่ติดใจ ในอกุศลวิตกทั้งหลาย ย่อมจะสลัดออกไป อกุศลวิตก คือความตรึกนึกคิดที่เป็นอกุศลทั้งหลาย ก็จะสงบไปได้ ดังนี้เป็นข้อที่สอง และเมื่อปฏิบัติอย่างนี้แล้ว ถ้า อกุศลวิตกทั้งหลาย ก็ยังไม่สงบ จึงตรัสสอนวิธีที่สาม คือให้ใช้ ความ ไม่ระลึกถึง ไม่ใส่ใจถึง เมื่อ ทำการ ไม่ระลึกถึง ไม่ใส่ใจถึง ดังนี้แล้ว อกุศลวิตกทั้งหลาย ก็จะสงบไปได้ เหมือนอย่าง บุรุษบุคคล เมื่อ มองเห็น สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่อยู่ในคลองของจักษุคือดวงตา ไม่ต้องการ ที่จะ เห็นสิ่งนั้น ก็หลับตาเสีย หรือ เบือนหน้าไปทางอื่น หันหน้าไปทางอื่น พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ดังนี้ ตามวิธีที่ตรัสสั่งสอนนี้ พิจารณาดูแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าการที่จะ ถอน นิมิต คือเครื่องกำหนดหมายของจิตใจ ในอารมณ์ต่างๆนั้น โดยเฉพาะ อกุศลนิมิต คือนิมิตเครื่องกำหนดหมายที่เป็นอกุศลทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งของราคะ หรือฉันทะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้างนั้น สำหรับจิตสามัญชน ซึ่งเป็นกามาพจร คือยังลงไปในกาม ยังมีปกติ เพลิดเพลินอยู่ในกามคุณารมณ์ทั้งหลาย กามนิมิต อันเป็นอกุศลนิมิตเหล่านี้ จึงมักฝังแน่น อยู่ในจิตใจ การที่จะ น้อมนำ เอากุศลนิมิต คือกรรมฐานทั้งหลาย มาปฏิบัติ เพื่อที่จะ ตอบ กามนิมิต หรืออกุศลนิมิต ที่เสียบอยู่เดิม ให้หลุดไปนั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ง่าย ผู้ปฏิบัติธรรม ย่อมจะรู้สึกได้ด้วยตนเอง ถ้าหากว่า ทำได้ง่ายแล้ว ก็จะได้สมาธิ ได้ปัญญากันง่าย แต่ผู้ปฏิบัติโดยมากนั้น รู้สึกว่าได้สมาธิได้ปัญญากันยาก และการปฏิบัติทั้งปวงของผู้ปฏิบัติธรรมทั่วไป ก็ย่อมตั้งต้นในข้อที่หนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้แล้วทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อ ยังไม่สามารถ จะใช้กรรมฐานที่ได้เริ่มนำมาปฏิบัติ อันเป็นของใหม่ ตอก กามนิมิต หรืออกุศลนิมิตเก่าให้หลุดไปได้ ก็ต้องใช้ข้อที่สอง มาช่วย คือพิจารณาให้เห็นโทษ ของอกุศลวิตกทั้งหลายด้วยปัญญานั่นเอง ว่าเป็นอกุศล ไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้ มีโทษอย่างนี้อย่างนี้ มีทุกข์เป็นวิบาก คือเป็นผลอย่างนี้อย่างนี้ และแม้ เมื่อพิจารณาโทษแล้ว ก็ยังไม่สามารถ ที่จะสงบระงับอกุศลวิตกได้ ก็ให้มาใช้วิธีที่สามช่วย คือไม่ ระลึกถึง ไม่ใส่ใจถึง หยุดความระลึกถึง หยุดความใส่ใจถึง เหมือนอย่าง มีอะไรที่มาอยู่เฉพาะหน้าที่ตามองเห็น ไม่ต้องการจะดู ก็หลับตาเสีย หรือว่า เบือนหน้าไปทางอื่นฉะนั้น ก็เป็นวิธีที่ช่วยอีกวิธีหนึ่ง อันเป็นวิธีที่สาม แต่ก็ ต้องเริ่มโดยวิธีที่หนึ่งด้วยกันทั้งนั้น คือผู้ปฏิบัติธรรม ก็นำเอา กรรมฐาน มาตั้งกำหนดอยู่ในใจ เช่น ตั้งสติกำหนด ใน สติปัฏฐานทั้งสี่ กายเวทนา จิตและธรรม พระพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงสติปัฏฐานทั้งสี่ เป็นข้อข้อไป นั้นอย่างหนึ่ง ได้ทรงยกเอา อานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก มาแสดง ต่อเนื่องกันไป เริ่มด้วย ข้อกาย สี่ชั้น แล้วก็ต่อไปข้อเวทนาสี่ชั้น ข้อจิตสี่ชั้น ข้อธรรมะสี่ชั้น โดยที่ มีลมหายใจเข้าออก เป็นอารมณ์ทั้งสี่ชั้น ต่อกันไป ได้แสดงมาแล้ว ข้อกายสี่ชั้น และข้อเวทนา สามชั้น จะแสดงข้อเวทนา ชั้นที่สี่ ที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน ให้ศึกษา ว่าเราจักสงบระงับ จิตสังขาร เครื่องปรุงจิต หายใจเข้า ศึกษาว่า เราจักสงบระงับ จิตสังขาร เครื่องปรุงจิตหายใจออก และ ได้มีอธิบาย แม้แต่ดั้งเดิม มา โดยใจความว่า ในข้อนี้ จะ มีอธิบายอย่างไร ก็อธิบาย จับแต่ จิตสังขาร ว่าคืออะไร จิตสังขารนั้น แปลว่าเครื่องปรุงจิต และ มีอธิบายว่า ได้แก่สัญญา ความจำหมาย เวทนา ความรู้สึก เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข โดยที่ มีอธิบาย สืบเนื่องกันมา ตั้งแต่ ข้อกาย ว่าโดยสามารถ แห่ง การให้ใจ เข้ายาว โดยสามารถแห่งการเข้าใจโดยสามารถแห่งการหายใจ ออกยาว โดยสามารถแห่งการหายใจ เข้าสั้น โดยสามารถแห่งการหายใจออกสั้น โดยสามารถแห่ง กำหนดรู้ทั่วถึง กายทั้งหมด หายใจเข้า โดยสามารถแห่งกำหนดรู้ทั่วถึง กายทั้งหมด หายใจออก โดยสามารถแห่ง สงบระงับ กายสังขารเครื่องปรุงกาย คือลมหายใจเข้าออกหายใจเข้า โดยสามารถแห่งสงบระงับ กายสังขาร เครื่องปรุงกาย คือลมหายใจเข้าออกหายใจออก ก็คือ เป็นการปฏิบัติ ในข้อกายสี่ชั้นนั่นเอง แล้วก็มาเข้าข้อเวทนา โดยสามารถ แห่ง การรู้ทั่วถึง ปีติ หายใจเข้า โดยสามารถแห่งรู้ทั่วถึงปีติหายใจออก โดยสามารถแห่ง รู้ทั่วถึงสุขหายใจเข้า โดยสามารถแห่งรู้ทั่วถึงสุขหายใจออก โดยสามารถแห่ง รู้ทั่วถึง จิตสังขาร เครื่องปรุงจิต หายใจเข้า โดยสามารถแห่งรู้ทั่วถึงจิตสังขารเครื่องปรุงจิตหายใจออก สัญญา เวทนา ที่บังเกิดขึ้น ในการปฏิบัติทุกขั้นมา เป็นเจตสิกะ ธรรม ธรรมะที่เกิดขึ้นในใจ เจตสิกธรรมเหล่านั้น ผูกพันอยู่ในจิต จึงเป็นจิตสังขารเครื่องปรุงจิต ฉะนั้น จึงพึงเข้าใจว่า เวทนาในที่นี้ หมายเอาปีติและสุข อันรวมเข้าเป็นสุขเวทนานั่นเอง อันเป็นผลที่สืบเนื่องมา จากข้อกาย เมื่อปฏิบัติในข้อกาย มา โดยลำดับแล้ว เมื่อ สงบระงับกายสังขาร เครื่องปรุงกายคือลมหายใจเข้าออกได้ จิตเริ่มได้สมาธิ ย่อมจะได้ปีติ ได้สุขอันเป็นตัวเวทนา และพร้อมทั้งสัญญาคือความกำหนดหมาย หรือความจำหมาย เป็นจิตสังขารเครื่องปรุงจิต คือปรุงจิตนี้ให้ติด ให้ติดอยู่ในปีติให้ติดอยู่ในสุข และในสัญญา ซึ่งเป็น ความจำหมายนั้น เพราะฉะนั้น จึงตรัสสอน ให้ศึกษา สงบดับระงับ จิตสังขารคือเครื่องปรุงจิตนั้น อันหมายความว่า ระวังใจ ไม่ให้ ติด ยึด อยู่ในปีติในสุข แต่ไม่ใช่หมายความว่า ดับปีติดับสุขหมด ปีติสุขนั้น ก็ให้ เป็นไป ตามขั้นตอน ของปีติสุขที่บังเกิดขึ้นเอง แต่ว่า ไม่ยึดไม่ติด เพราะความยึดติดนั้น เป็นตัณหาเป็นอุปาทาน คือเป็นความดิ้นรนทะยานอยากความยึดถือ ทำให้การปฏิบัติไม่ก้าวหน้า จึงให้คอยศึกษาสำเนียกจิตใจของตนเอง ที่จะสงบดับ ระงับ จิตสังขาร คือไม่ให้ สัญญาเวทนา คือปีติสุขนั้น เข้ามาปรุงจิตใจให้ติด ยินดี ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าสมาธินี้ต้องอาศัยสุข มีสุขเป็นที่ตั้ง จึงจะก้าวหน้า จึงจะยังดับสุข ทั้งหมดไม่ได้ ให้มีไปตามขั้นตอน ของการปฏิบัติ เป็นแต่เพียงว่าคอยศึกษา ระมัดระวังจิต ไม่ให้ติดในปีติสุข ที่บังเกิดขึ้นตามขั้นตอนนั้น เวทนา โดยอำนาจแห่ง สงบระงับ จิตสังขาร หายใจเข้าหายใจออก เป็นอุปัฏฐานะ คือเป็นที่เข้าไปตั้งแห่งจิต สำหรับจิตกำหนดเป็นอารมณ์ สติ ก็ได้แก่ อนุปัสสนาญาณ คือความหยั่งรู้ พิจารณา ตามรู้ตามเห็น เวทนา เป็น อุปัฏฐานะ คือเป็น อารมณ์ ที่ เข้าไปตั้งแห่งจิต สำหรับจิตกำหนดเป็นอารมณ์ แต่เวทนานั้นไม่ใช่สติ สตินั้น เป็นอุปัฏฐานะ คือเป็นเครื่องเข้าไปตั้ง ของจิตด้วย และเป็นตัวสติเองด้วย พิจารณา ตามดูตามรู้ เวทนา นั้น ด้วยสตินั้น ด้วยญาณคือความหยั่งรู้นั้น เพราะฉะนั้น จึงเป็น สติปัฏฐานภาวนา การอบรมปฏิบัติสติปัฏฐาน ในข้อ เวทนานุปัสสนา คือ พิจารณาตามรู้ตามเห็นเวทนา ในเวทนาทั้งหลายดังนี้ ก็เป็นอันครบ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน สี่ชั้น ที่อาศัย อานาปานสติ สติกำหนดสติกำหนดลมหายใจเข้าออก เป็นเครื่องนำ ซึ่งเวทนาชั้นที่หนึ่ง ก็ได้แก่ ศึกษาว่า เราจะรู้ทั่วถึง ปีติหายใจเข้าหายใจออก เวทนาขั้นที่สอง ก็ได้แก่ศึกษา ว่า เราจะกำหนดรู้ทั่วถึงสุขหายใจเข้าหายใจออก เวทนาข้อที่สาม ซึ่งเป็นขั้นที่สาม ว่า ศึกษาว่า เราจะกำหนดรู้ จิตสังขาร คือเครื่องปรุงจิต ให้ใจเข้าหายใจออก เวทนาชั้นที่สี่ ว่า ศึกษาว่า เราจะ สงบระงับ จิตสังขาร ให้ใจเข้าให้ใจออกดังนี้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวด และตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป